สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> มาหลังจากที่ทำงานในสวนเสร็จขณะนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงกว่าแล้วเพื่อนๆ เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะพักกินข้าวก่อน พักกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทำต่อ วันนี้อยากกิน ตอนแรกว่าจะอยากกินเอ่อน้ำพริกกะปิ แต่ไปไปมามาเดี๋ยวอยากกินผักป่า กลัวมัน กลัวผักป่ามันไอ้นั่นหมดแล้วนะ กลัวมันแก่หมดนะ ดูดิ โอ้ย นี่จะกินผักกุมไง ดูดิมันแก่แล้วอ่ะเพื่อนๆดู ดู ที่ยายเคยเล่าให้ฟังนะว่าจะเอาไปกินกับ เอาเอาไปกินกับไอ้นั่นอ่ะ อืมสะเดาสะเดาเหมือนกับว่าไอ้นี่ ลวกไอ้นี่แล้วก็ไปกินกับสะเดา อันนี้มันก็จะคล้ายๆดอกสะเดานะ ยายเคยพูด โอ้ย มันจะแก่ มันจะ อร่อยไหมอะเพื่อนๆ มันบานแล้วอ่ะ มันเร็วมากเลย เนี่ยเอาวันสองวันนี้อากาศจะร้อน เออเนี่ยจะเด็ดเอาเนี่ยจะเด็ดเอาพวกนี้นี่ จะตำไปตำน้ำพริกอีก โอ้ย กว่าจะเสร็จ เอาแต่ดอกมันนะ <laughs> เห็นเปล่า ยายจะเก็บเอาแต่ดอกมัน แล้วก็ใบมันก็จะเอาเป็นสะเดา นี่เอาแต่ดอกมัน อันนี้ผักกุมอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ผักกุมที่เขาเคยกินกินกันนั้น มันแก่หมดแล้ว นี่ <laughs> ผักกุมนะคะ ผักกุม ถ่ายรูปผักกุมก่อน มันมืดอะมองไม่เห็น ไอ้ยายจะขอเก็บเอาอันนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปหาสะเดาจะมีอีกหรือเปล่าเนาะสะเดาไปตัดต้นมันทิ้งหมดแล้ว <laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะข้ามไปเก็บอีกฝั่งหนึ่ง เอาอ่อนๆ เหมือนพวงองุ่นเลยเนาะ นี่ดูอันนี้ <laughs> ยาวเลยนี่ ยาวเหยียดเลยมันแก่แล้วนี่ วันนี้จะกินผักป่านะคะ จะกินผักป่า เฮ้ย ใครมาทำอะไร ใบมันแก่หมดแล้วนี่ เอาแต่ดอกมัน มันจะน่าจะอร่อยนะ คิดว่านะ ดอกเป็นสะดอกสะเดา มีคนออกบอกว่าให้ยายไปเก็บผักไอ้นั่นหน่อย ผักไอ้ ดอกแคฝรั่ง เดี๋ยวดอกแคมันยังไม่บานแถวบ้านยายเนาะ เก็บผักป่า ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่ายายใช้กล้องหลังมันก็มองไม่เห็นมันมันย้อนแสง เยอะแยะนี่ โอเค โอเคพอกินเนี่ยเห็นไหมรอไม่ได้รอมันก็แก่เห็นไหม ตอนแรกว่าจะกินน้ำพริกกะปิ ก็จะรออันนี้ก็ไม่ได้นะต้องเลยต้องกินอันนี้ก่อนน้ำพริกกะปิไว้ทีหลังเนาะ แล้วยายเขาเก็บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาสะเดากันต่อ ได้แล้วไปเดี๋ยวไปหาสะเดา โอ้ยเมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันนี้ <laughs> เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันก่อนกินทั้งใบวันนี้เอาแต่เอาแต่ดอก ไป ตัดออกจะหมดแล้วจะมีไว้ให้ยายเก็บหรือเปล่าเนาะนี่มันลงเรืออยู่ไม่ได้ตัด อันนี้ลงเรืออยู่ไม่ได้ตัด แก่แล้ว เดี๋ยวยายก็มาตัดเนี่ยเอาไว้ให้โตไม่ได้หรอกโตไปมัน มันต้นมันใหญ่เกิน เนี่ยริมนี้มีเยอะแยะเลย มันปลิวมาจากต้นใหญ่นั่นนะ นะ เนี่ยวันก่อนยายตัดรั้วยายตัดทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวดูก่อนฝั่งนี้ไม่มีเดี๋ยวยายลองลงไปหาด้านโน้น ฝั่งนู้น นี่ไง ยอดเขาไม่ต้องไปเก็บที่ไหนหรอกนี่ <laughs> สะเดาสะเดาสะเดา เอ้ย ยอดไม่ค่อยสวยก็ช่างเหอะ เก็บไปกินแถวๆนี้แหละนู่น นู่น แล้วยายต้องมาเต็ดมาตัดทิ้งเนี่ย โอ้ยยอดไม่สวยเลยเพื่อนๆ จะไปไหมนะด้านโน้น มันไม่อยากไปนะมันเป็นที่ของเขาจริงๆมันก็ไม่อะไรหรอกแต่ว่า ยังว่าอะไรเนาะเมืองนอกเนาะ <laughs> เมืองนอกนะมันไม่เหมือนเมืองไทย ได้ยายเขาก้มเก็บแถวนี้ก่อนเด้อกลัวมันจะลื่นลงไปเนี่ยที่มันไม่เสมอ นี่เอาหน้าเอาตรงรั้วหน้าบ้านเราก็ได้นี่เห็นไหมตัดตัดตัดยอดมันออกมันก็ขึ้นมาใหม่นี่ อืม แต่ยายไปเก็บกินที่ยายตัดยอดใหม่ก็ได้นี่ เห็นไหม นี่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 แฟนยายตัดเนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่ โอ้ยมันขึ้นนี่ไม่ต้องไปถึงไหนเลยเก็บเอา เท่านี้แหละช่างเถอะแถวนี้มัน ไม่มี ไม่มีหมาไม่มี แต่ก่อนเห็ดก็ขึ้นนะแถวนี้แต่ก่อนมันมีต้นสนอยู่แถวนี้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ต้นสนไม่มี ตัดทิ้งแล้ว เห็ดผึ้งขึ้นตรงนี้นะสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว มันมีอะไรมาขึ้นเต็มเลยเนี่ย นี่สวยๆทั้งนั้นเลย นะ เดี๋ยวพาไปสำรวจด้านนู้นกัน ไปสำรวจ ไปสำรวจ อะไรดอกขาวๆนั่น นี่ไงแถวนี้เยอะแยะไปนี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ มันแก่แล้วนะเดี๋ยวยายวันนั้นไม่ได้เอาไอ้นั่นมาตัด ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดทิ้ง นี่ทั้งนั้นเลย ต้นมันทั้งนั้นเลยนี่เพื่อนๆนี่ต้นใหญ่ๆนี่ มันมาจากต้นต้นบน ต้นของมัน เม็ดร่วงมา เมื่อคืนเต็มเลยเห็นไหมนี่ มันทั้งนั้นเลยนี่เพื่อนๆนี่นี่ นี่ ในบ้านหน้าบ้านยายยังมีเลย ตรงตรงกุหลาบตรงต้นกุหลาบนะ อืม นี่ไง เนาะ นี่ไงต้นเขา ไปแค่นี้แหละยายแค่นี้แหละเก็บได้อยู่ในครุในบ้านก็เยอะแล้ว มันมีอย่างมันมีสองอันนะมีแบบแดงกับมีแบบขาวบนบ้านเรานะเนาะสะเดามีสองอัน เอ้ย มือหนึ่งก็เป็นยังไงไม่รู้มือหนึ่งก็ถ่ายมือหนึ่งก็เก็บเพื่อนๆ นี่ได้แล้วนะคะเต็มครุเลยวันนี้ไปเข้าบ้าน ไปกินข้าวกันเพื่อนๆนี่แหละเนาะชีวิตแบบพอเพียงของยายต๊ะ เหมือนบ้านนอกเราเนาะ บ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละ ไปนาไปไร่ เย็นๆก็เก็บผักป่าเข้าบ้าน <laughs> นะ มีความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนชนบท ถึงก็ อาหารชั้นเลิศกับน้ำพริก ผักน้ำพริกนี่แหละ อาหารชั้นเลิศของ คน <laughs> คนชนบทเนาะ <laughs> อาหารชั้นเลิศไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะพาไป เนื้อห่อข้าวมากินข้างนอกบ้านดีไหม วันนี้อีกวันพรุ่งนี้ อีกอีกสองวันอีกสองวัน อากาศดี เดี๋ยวต่อไปก็ จะ หนาวอีกแล้ว วันนี้ยี่สิบกว่าองศา อีกสองวันเหลืออยู่แปดองศา เนี่ย แม่ยายพาไปดูอันนี้นิดนึง ไม่มีความลับอะไร โชว์หมด <laughs> โชว์หมดไม่มีความลับอะไร นั่นดู อากาศมันอากาศมันดีนะนั่น เห็นไหมโบตันเนาะ เดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดู วันหลัง วันนี้ขอไป กินข้าวก่อนนะคะ นี่ นี่ ถ่ายให้ดูทุกวันนี่ หอมหอม หอมจริงๆ ไปคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ หิวข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาถ่ายดอกไม้อีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันดอกเอ่อโบตันเนี่ยถ้าฝนตกมาคอหักเพอเพอหัก หักทิ้ง เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ไว้ เผื่อฝนตกมามัน <laughs> มันไม่สวยนะ